เอ้ามาบอสสบายดีสบายดีเป็นจะได้อันคือได้ข่าวว่ามีคนโทรหาเจ้าว่าผูกสาวไว้ใบเมนบอมันบวชถึงขนาดนั้นโอ้เพิ่นในบ้านเพิ่นเพิ่นสิบวังไว้ให้เพิ่นบวชได้ผูกโอ้เพิ่นแต่งลูกบ้านพันเสร็จแล้วโดยโดยชิบวังไว้ให้อยู่ในบ้านมันใกล้ๆนี่บอนแถวใกล้ๆนี่แหละเนาะน้องใบในพิ่นไปอารวาดนะ เราบ้านเพื่อนชานชาวบ้านเราเพิ่นจะแจ้งในบ้าน<อ>ในบ้านเราบอกลูกบ้านแล้วว่าเออให้เรานอนพักอาศัยก่อนเดี๋ยวชิติดต่อพ่อแม่เพิ่นนะโอ้พ่อแม่เพิ่นมาห้าเอาโอ้ยกะดิ้ยินแบบนี้กะใครเน,โนโอะบอดันขันผูกมัดดอกกะดิ้ยินว่าผูกไว้จับไว้ป่ะโอ้หัวใจบอ๊บบอ๊บ,อบ,อบอ เพื่อนกับบุญรักทางออกทางเข่าเพื่อนเลยโทรปรึกษากับยูทูบเบอร์เพืเอ่อนแล้วจะได้แบบนี้เขาจึบุกไปหาบ่ทางคอยและแนะนำให้โทรหาบ่กพรอนผู้ที่อยู่กับมแม่เล้าอยู่บ้านมแม่เล้าตอนนี้เราจะให้บอกแม่เล้าน้ำแม่จะให้บอกพนเราหับปากแล้วเราไปในบ้านว่าจะให้ทางแม่เพื่อนอะโทรมาโลย แต่ว่าจะได้เขาก็ต้องบุกไปหาเห็นได้ไหมนี่ฮะไปเบิ้งแล้วไปเบิ้งแล้วว่าเป็นอะไ้อยังหน่อยยังเขาซอยบ่ได้กับน้ำชักขวดกันยังดีใจเนาะบ่เนาะ สบายดีสบายดีแหละสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีวัชส,สุขส,สุคนวัชสุหมงสุบอนพี่น้องเนาะเอา้าตอนนี้กัดทีมาแจ้งเอฟซี FC, พี่น้องเนะเาะว่าสิออกไปตามหาสาวใบนี่แหละพี่น้องเลยตามตามแบบใดก็คือมีคนแจ้งมากะทางมาวัดนั่นแหละพี่น้องเนาะว่ามีคนจับตัวสาวใบผูกสาวใบไว้อยู่ตอนนี้ว่าสัตวพี่น้องเอ้ผูกอยู่ หมู cues, <sm> <spe> in ่บ้านแถวหมู่บ้านท่าสว่างบอกพี่น้องเลยประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเลยตามที่เพิ่นว่ามาฮะแต่ว่าเขาสิไปเบิ้งพี่น้องเลยว่าเพิ่อนผูกเพิ่นจับนี่อ่าเราไปเฮ็ดอี๋ยังอะนะพี่น้องเนาะไปเขากับใบซอยบ่เขาซอยได้จำใจพี่น้องเนาะอย่างน้อยเขาไปเห็นเราแล้วเขาซอยได้ชื่อน้ำสมน้ำหวานให้เรากินเข้ากับซอยนะพี่น้องเลยอย่างน้อยก็ได้อย่างเขาซอยบ่ได้แท้ๆก็ได้เขาไปเบิ้งนะพี่น้องหาทางออกเบิ้งเพราะว่าเขากับ ติดตามถ่ายคลิปสาวใบอยู่แล้วเพราะว่าสงสารว่าไงซะที่พอน้องแฟดไปตามกระเบาลีกับพ่อควอมสงสารแต่ตะกี้ก็ได้พี่น้องเลยออกไปตามแต่แรกขึ้นไปตามหอดพลานไปยังก็ได้พี่น้องเลยเนาะเรื่องนี้ก็ได้แล้วก็บุมี่ไฟขอร้องขออย่างให้ตามด้พี่น้องเลยแล้วก็บบมีแปลว่าเออบางท่านพันกัะเจ้าไปกับพอยอดวิวพอันนี้แหละกับแม่เขาไปถ่ายทํำตัวอื่นก็ได้พี่น้องถ้าว่าเทาบ่สงสารถ้าเทาบ่อันนี้นะ เข้าไปโตอื่นก็ได้เคลอื่นเคล็ดอย่างก็ได้นะพี่น้องเลยเลือกเงินไขก็มาตีเที่ยงกันจะได้เนี่ยเอามาสบายดีนะนี่นะโซนโซนสบายดีบอลเอ็นเลี้ยงสปอนเซอร์บอลเอ็นเลี้ยงสปอนเซอร์พี่น้องเยเนาะคนหักหพวกขอบใจบอลเอ็นเด้อเดี่ยงสปอนเซอร์นี่พี่น้องเลยคนแพงหมูแพะพวกหน้าขึ้นข่าวมานั่ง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 รวมกันก่อนหน้าขึ้นข่าวได้าขึ้นหลอดเนี่ยเขายับขำว่าพี่นะ <G ül> นี่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงเนีย่ยไปไกลอีกก็ได้ค่อยก็ยังได้ยุ่ใหม่ค่อยไม่มีใหมคอยบนนี้ก็เดี๋ยวค่อยเก็บเงินแล้วพ่อมอกันอันนี้<อ>นี่กะ,<อ>ะซิมีอ้ายอยู่ทางฝั่ง,งไทยเพิ่นเห็นพลทั้งแฝดบุ้มมีไหมแล้วก็วอาคอยเนยโดยอ้ายพวกนี้เพิ่นกะใจดีไรว่าแม่นได้แต่ไหมไรเพิ่นซะื้อไม่กันสั้นไรพร้อมแล้วก็ซื้อพาวเวอร์แวงอีหยังอะไรพี่น้องเห็นเนาะหลายอย่างเนาะหลายอย่าง ไายเงินขนมลานขนมลิน,นแม่เพินพ่นกะไห้ค่าขนมลานยังเพิ่นกะไห้เลือ,อยย่พี่น้องไอ้เนาะอ้าววันนี้พี่น,องงน้นนองอยากได้ไหมเด้อยากได้อยูุจะ <บน S 2> ได้เ <ขอ S 2> หาอคอยคายโอ้อคือเลยพี่น้องเลยทงก็บ<อ>ท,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 ทง,งงามเดี๋ยวเนี่ยเทียตีแต่บูมีเงินใชไในทงงามป้วยนี่แมนโอ้เบิ่งทงก่อยเด้อพูกเก่าๆทสมอาลี่ก็โอ้เก่าก็ยามันเขามีเงินหลายเบอลลี่อ่านทงเนี่ย ขาดแล้วขาดหมดแล้วโอ้ยอันนี้ก็มีทั้งเอื้ออยู่ต่างประเทศเดี๋ยวมันซื้อฝากมาให้อันนี้กับเป็นเด็กดูสงสารมันตรงนี้ครับบ๊วยได้ครับบ๊วยมีเงินซื้อนี่เงินซื้อเนาะแต่ว่ามันบ๊วยพอชีได้ซื้อเสียดายเนาะคานจีว่าว่าบ๊วยมีเงินซื้อนี่มันต่อแหล่โพสมีแต่มันโบราณมีแต่ว่าบ๊วยพึงคันพอหลุดพอล้างพออยู่างนี้เอ้าบ๊วยว่าอย่างไรถามเรื่องตู้ซิงก่อนเนาะหน่อยเอ้าได้คุยกับผู้ใหญ่เพื่อนอะบ๊วยเห็นว่าจะได้บ๊ จะเอาจะได้ต่อนะก็คือที่บอเอ็นว่าไปเมื่อวานนี่นะพี่น้องถาว่ามันหุนเฮงอะไรทำผู้รับผู้ใหญ่เพิ่นกลับแบบว่าจะนำตัวบอลซิงนี่ไปฝากครั้งรัดช่างว่าง่ายก็ได้ถ้าว่าเอาเอาบอลโลนทนบัวไวยนะว่าง่ายก็ได้แบบที่แล้วว่าไปรัดช่างนี่ผู้ได้แต่จีเปอร์เซ็นนั้นห้องหับเอียงขึ้นเล่านี่ ต้นนี่กับบอลเอ็นไก่เนี่ยพ้งต้องเอาพี่น้องคนพละพ่อแม่แบบคนละญาติคนละเระพี่น้องเนาะแมนยังหน่อยเฮาไก่ดักให้ญาติพี่น้องพนู้งท่าว่าี่เอาคนคนหนึ่งไปเนาะแม่นขนาดคลายงูคลายควายยังมีใบปกหลังจ้าบ้าบ่แม่นบ่อเลยก็คือกัารละเฮาก็ต้องอ่าพ่อแม่ยุ่งพนเป็นคนที่เล่นร่อนนะพี่น้องแต่ว่าใช่ก็ต้องมีญาติเนาะมีญาติเช่นรองรับแต่ละคนกระทันกระทันทั้งเจ้าหน้าที่เพื่อนกาซีบัฮาบอีแม่นยกตัวอย่างปุ๊บเราเอาพนไปฝากขังเอาเพ่นให้พ่น เกิดอันนั้นึ้นมาเด้เนาะเสียชีวิตนะพี่น้องว้าแบบอันนั้นคนที่เอาเงินไปกับคนนั้นแหละหผิดชอบหรือว่าเป็นโทษกับเนาะพอเจ้ายินยอมเซ็นเด้สะอันนี้ก็คือเฮาแค่ทำนาทีเป็นสะพานบุญให้ตามที่ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเสนอมาจะซื้อหน่อยบ่แม่นว่าสิเอาเพิ่นไปฝากทางเออบ่แเอนเซ็นลงนามบ่แเอนนี่แหละยืนยันกับโบเมนบาสิโอยเงื่อน อันตามลักการเด้อตามที่เคยนั่นเนาะเคยอ่าตามที่เจ้าเคยอันไปศึกษามัเคยศึกษาเคยคุ้มลู่นะที่อาจารมาหน่อยหล่ก็ต้องผู้ปกครองไหนได้เช่นถ้าบอได้ได้เช่นผู้ปกครองนี่เนี่ยได้แตนตำรวจเพิ่นกับอย่างเนี้ยถ้าม่ผู้ปกครองก็ต้องเป็นญาติผู้ที่สนิทอะไรญาติสายเลือดเดียวกันนั่นแหละเพราะว่าเป็นยังจะว่าจากท่านเพราะว่าเข้าไปเน้่เพิ่นต้องเช่นเพื่อ เป็นคนของรัฐเดิท่านเข้าไปอยู่พันธุ์รัฐต้องได้ดูแลแม่นเพิ่นต้องเสนอเพื่อว่าไงคแค่เบิ่งงบมีตัวเลขเจ็บเจือโดยถ้าสมมติว่าบ่ไริษัทหลักอรัพย์เือนนั่นก็จับคนไปเบิ่งงบลดมันก็บ่ได้แม่นแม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 นคนเมืองต้องมีนายบ้านแล้วก็กลุ่มผู้ปกครอง เช่นอนอมแขกเลยว่าคนผู้นี้ผู้นี้มาจากสายพุกปกครองมีจริงมีตัวตนจริงนะพี่น้องอยู่บ้านนั้นบ้านนี้เขียนนั้นเขียนนี้จังไปมอบหมายเพื่อนไปบำบัดรับช่างนั่นแหละพี่น้องเนาะให้เป็นคนดี่มนี่ฉมนุษย์ตัวเลขกระยะแต่เจ้าต้องมีใบยังยืนที่อยู่เมนยังยืนที่อยู่ผู้ปกครองการเว็บนั่นแหละที่บอรอธิบายก็ได้แมนบ่บเบอรอนที่ว่าเพราะที่ว่าพอแผเห็นยังค่าใช้จ่ายก็เลยบ่ฮู้ว่าไผสิมาเซ็นนะพี่น้องเพราะว่า เราบุเคยเห็นพ่อแม่แล้วเนอะตั้งแต่เพื่อนจะชั้นให้เนี่ยนะบาเอ็นบุเห็นญาติพี่น้องเพิ่นมาดีรู้ว่าญาติพี่น้องเพิ่นแต่กะคือทั้งพ่อสร้างเราเอาอะไรทั้งเบาสิงนี่กะมีญาติพี่น้องกะเบาเสื้อเสื้อกับสิงมันกะอยู่ทำเดียวกันบ่ได้กะไปเพลิดเพลินมันเราทำดีเราได้แต่มันจะกาการกันนั่แล้วเสือกับสิงเนาะเบาเอ็นเบาเสือนี่เรากะอยู่ทางกันไปเอาเมียอยู่หนองบกบคือได้ยินพอสั่งก็ได้ยินเอข้าวไปชิลเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทั้งพ่อแล้วก็อยู่ในบ้านนี่แหละบอชิงเนาะพี่น้องแต่ว่าเรากับบอเคยมาเยี่ยมมายามลูกหนยถันยกตัวอย่างว่าเป็นยังมาเนี่ยเรื่องเงินําม,มันบอออกไผเข่าไผเนาะพี่น้องนะเนาะกะเฮาก็คิดวางแผนไวนะ้เนาะตัวอย่างว่าคนเฮาจักเคยนะทุกๆเนาะถี่ลอตเตอรีอ่ว่าจากรางวัลที่หนึ่งเนี่ยโอ้ลูกลานกูไดนะ้ <laughs> น่ะเบิว่าเบื่องบนไปคลองเงินน้ำมันก่อนปะอันนี้คือการและน้องพี่น้องยามที่มันแบบว่ามีรายได้ครับมา <laughs> มจะมีคนนำญาติมีคนนำญาติแล้วว่าง่านก็ได้ข่ามีแต่ว่าผู้รักผู้ใหญ่ผุดเสนอมาโดยให้บอเอ็นไปบอกทั้งเจ้าของดินที่อยู่ใกล้จะเราย่านนะผู้รักผู้ใหญ่ที่เพิ่นเคยช่วยเทือนนี่บอแนี่ยเอนกับผู้รักผู้ใหญ่คนที่เพิ่นช่วยเทือนนี่แหละเพิ่นว่าถามวันบัววยเอลีเพิ่นกะจะให้ทั้งบอเซนอันแจ้งทั้งพอสั่งผมเติมอีกโอ้ก็ได้นโอยโดยอายุเพ่มก็ว่า เพิ่นผู้ใหญ่พูกนี้ถือว่านับถือไปไหนเพิ่นมีความรับผิดชอบที่สุดบนไหนเพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่ว่าซื้อดินอยู่นี่ให้แม่ซื้อดินเฮ็ดเฮือนเฮ็ดท้านอะไรก็มีแต่เพิ่นนั่นแหละแบบว่าลายกงมือนะว่าไงก็ได้โอ้เพิ่นเปิดเป็นเป็นเป็นรักเลยเนาะแม่แม่เป็นรักในการซอยพี่น้องเอยเป็นรักทุกอย่างนะเกือบเกือบทุกอย่างผู้ใหญ่ท่านอื่นเพิ่นก็ซอยซอยกันแต่ว่า เพ่นกะซอยเป็นบางส่วนเนาะแม่แม่ัมดอันผู้ใหญ่คนนี้ออกสามผู้ใหญ่คนอื่นอ่ะออกหนึ่งนะมันกลุมร่วมกันคำว่าภาษีกะซอยกันบางส่วนเพิ่นกะอยากเป็นแค่เพิ่นดูแลนะเพิ่นก็เลยอยากให้มันเต็มที่ทั้งที่เป็นยังไงเพื่อนกะด้วยความเป็นดูสงสารนะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นกะเป็นอย่างัวอเป็นอย่างัวเหตุผลที่เพื่อนซอยเพิ่นกะอยากให้ได้ดีแหละมีบนอยู่บนเสาถือว่าเพื่อน ดีสุดๆเด็ดๆพี่น้องเลยแม่นแม่นในเมื่อมันเป็นแบบนี้ขึ้นมาเพิ่นกะถ้าถามว่าเสียใจบอกเสียใจได้เพิ่นกะโอ้เสียใจเสียใจขิดขิดย้อนไลยอันที่จริงแล้วเพิ่นว่าคนเนาะทราบว่าซอยคนมันแบบหนึ่งซอยคนแล้วแบบ่นกระตือรือร้นเขาจักทำมาหากินจากจุดที่บขเคยมีอยังมาก่อนแบบว่าซอยแล้วกัพัฒนาตัวเองไปเลยนะเพิ่นก็ดีใจได้แม่นเออสำหรับเฮานี่สุ้กว่าซอยค้นบ่ผิดเนาะแม่นแม่นคือการนังบางคลิป คือบปิสีเนาะถ้าเป็นเฮาเฮาชีดีใจเนาะ,ะผู้ที่ว่งคลิปอยู่ก็ได้อ่า<น>ถ้าวงคลิปโอ้ปุณิภูจักธรรมาหาก,กินพระลูกพาเตาไปให้ค่าขายยังบอกไไอ่างไะจิดหวังพัฒนาตัวเองไปเลยกับโอ้คนเฮานั่ง,ง,งมาคลิปคือมันก็ยิ้มนะคนเท้าน้<ม>นอนอันนี้โอ้มันก็ถือว่าอกใจแหละบโบว่าภายั<ด>ยเนาะคือถือจะตีพี่น้องเขาเองกะแต่ยังอกใจเนาะอันนี้ก็ได้หน่อยโดยโดยเอ้าเรื่อง อันนี้พี่น้องวอาเรื่องสบายมาต่อเรื <simpl ifies> ่องสบายต่อเนาะเบอลนี่เนาะทางบาลเวียงชัยเนาะพี่น้องสบายดีเด้อบ่าวเวียงชัยเลยวอาเรื่องสบายต่อเนาะบ่าอลนี่ชวนนี่ข้าวว่ามีคนจับเราอยู่บ่อนึงเนาะบ่อนึงพี่น้องเนาะอยู่พุ่นแหละแถวหมู่บ้านใกล้เคียงนะพ่อแก่เมนกะบชี่างไก่กันกับบัวลายหมู่บ้านต่อๆกัน เมื่อนี่แหละเขาสีไปเบิ้งเนาะบอร์ี่เนาะสิไปตามหาเราอนะไปตามเบิ้งพี่น้องเนาะว่าเพื่นจับเราอยู่แบบใดแบบใดนะพี่น้องเขาสีไปตามเลยหรือว่าซอยชุดๆจำที่เขาซอยได้แหละพี่น้องเนาะอย่างหน่อยเขาซื้อน้ำหวานน้ำสมให้กันยังดีพี่น้องด้ซอยซื้อให้เราซ้ำนี่นะเพราะว่าเขาสีอ่าให้เพื่อนปอยโลดดูว่านั่นรลดมันกะ มันต้องก be right. ับพังเหตุผลของเพื่อนได้บบได้กันได้พี่น้องก็แบบนั้นก็ได้เขาไปให้เพ์นปล่อยบบได้ได้ปอยโบได้เขาก็ให้เขาชอบโบได้ขึ้นกันเมนนั่นแหละเพราะว่าเขากชอบบบได้ขึ้นกันเพราะว่าเขาก็ซอยซานซีเขาซอยได้คือพอแผทว่ามันแหละยังหน่อยน้ำสมผลหนึ่งเขาเป็นยังเรื่อว่าทำดีนะดีให้ดีที่สุดนะนะกระบาดเราแม่นเขากระบาดเราเพราะว่าเขาก็ย้อนความสงสารนั่นแหละพี่น้องไอ้ขึ้นพอแผทว่ามันแหละจีทมิตหนีเคสอื่นกับมีแต่เขากับโบไปทายบางท่านเพื่อนกัว่าเขานี่ แต่ห้องกับจนไปตามก็บบาลีจนพาะกะลานพะลินพี่นาะเบาลีควา,ามสงสารพี่น้องเองเพราะวามสงสารและวพราว่าทีแรกนะครับไปตามเพื่อกันผัวแล้วเน่เป็นห่วงแน่นบ่าเทิดกะบไอ้ซอยเนาะแ,แล้วเลยไปตามกะผัวแล้วที่ไปหลับกับผมไรแล้วเรามาเองเนาะแ,แล้วเรามาเองไปแล้วเขาไปแจ้งออยยังแล้วว่าไปบอกแล้วเรามาเองมีคนมาส่งเรา ก็ทักแม่รัรบบุกหับนี่แม่ก็ได้คุณตีได้แม่รับคับรับุกคุณบุบกกุ้งเล่าเองอยู่แล้วแม่แล้วนะเล้าก็ทุกอยู่แล้วนะกะแม่อยู่บอกด่ควมทุกเขากับว่าอีกส่วนนึ่งนะแต่ว่าการเบืองแย่งดูแลลูกนี่มันกะเทาก,าบกับพวกป้าทิมนนะทุกนี่เออจะได้กับทุกกะเข้าใจอยู่ในะมันอาจจะเป็นวัฒนธรรมของครอบครัวเขาถ้าอันเ่าในส่วนรวมถ้าเลาเองหรือว่าพาจะแถวเขตเล้าเนี่ย ทุกตัวใดก็ต้องได้อยู่น้ำตัวเองแม่แต่ว่ามันกะเลี้ยแต่เาข,านะข่าคณะเขาคเะาสิไปพันทุ่งว่าตีเขาโลดนี่มันกะบบคือแ <Man, S 2> ม่แม่าสิไปตำหนิเพิ่นพ่อแม่แล้วโลดเขากะบ่ได้เขากะคือหูกันว่ากับกบกวนยุกแม่ว่าบ่บาบาบาได้เต็มปากบา่บได้เต็มปากพี่น้องเลยถ้าว่าเป็นลูกเขาหรือว่าหลานเขาหนี่งเขากะจังใดเขากะเอาเป็นลูกเจ้าหรือเจ้าสิปลาบอกเบ้าดิฉันไปคังไว้แม่ยังหน่อยเขากะสี่คังด้วยบำบัดด้วยให้กินฮือกินยายังไง่ายซะ บอกไปสัง่งข้าบุญว่าจังะไรเขาก็รับผิดชอบแล้วทางที่ทางออกที่ดีเห็นะพี่น้องแต่นี่เพื่อนกะค่อนข้างที่ว่าคือบอกรีบบ้างละขอบคัวแต่งเน่ยเนาะขอบคัวแตกแยกี่ย,อ,ยอ่าทุกคนทุกยา,ากอาจจะเป็นสาเหตุหลักๆไม่งามเนาะเนาะพี่น้องเอ้ยซื้อไม้จะอะไรนี่เซลลมี่บะเนี่ยเมนบอกแต่ที<อ>่ขวากไส้นนไม้รุ่นนี้แบบนี้น่ะเซลลมี่บอกนี่ห่อเดียวห่อคนละรุ่นอันนี้ซาลามนิกนี่แมนซาลามนิกรุ่นี้ สารโมนีกนี่มันเป็นไม้ของแท้แล้วบาแซนก็บไส้อ๋อหยัดได้อีกทีเนาะน้วยแมททนได้สารโมนีกทอนไนแมทแต่ว่าอันนี้มันที่แปลว่าทิ่แท้กับโแท้มันเป็นแบบแบบลักะกลางๆเนาะเป็นกลางๆคือว่าดีเนาะถ้ากรองสารโมนิกนี่ใช่ไนี่นะเปลี่ยนประเด็นเดืองไม้เลยห้เบอรี่โอ้ข้ามทิพเห็นยุ้ยเดืองชาวใบนี่นะลมผัดมันโคกบอเขาเาสีนั่นในใดบ้างเอ็น ยาวไปได้นะบ่แเมนเรื่องสบายนะบ่สด้วยเขาจังมาว่าวดึงไหมความคิดเห็นของข่อยนะบ่สพอน้องแพทย์ด้วยเ้าเห็นพกของข่อยนะเขาต้องปรึกษากันออกความคิดเห็นน้ำกันในว่าสิเอาจังไรถ้าเขาไปหาเบึ่งเห็นแล้วเพิ่นผู้เพิ่นมัดอะไรเขาก็ต้องทามความคิดเห็นของผู้ผู้ผู้มัดนั้นเมนเพิ่นผู้มัดได้ปานนั้นเพิ่นก็ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ระดับนึงเหมือนบ่แมนเมนเมนเมนว่เจ้าหน้าที่บ้านก็ต้องผูกอันกระชากความสงบแมนเฮ้แล้วเขาต้องถามเพิ่นว่าเพิ่นจะเอาใบไดต่อในเมื ทั้งแม่เราก็มารับบ่ได้สมมุติว่าโดยเพราะว่าถ้าสมมุติว่าสมมุติว่าเพิ่นจับเพิ่นผูกไว้แล้วนี่เพิ่นต้องโทรหาผู้ปกครองแน่นอนแน่น่ะบ่โทรอยู่แล้วหาได้เฮาแม่นแล้วเมื่อเอาเป็น YouTube ชายบุญือนอยนอยถ้าสมมุติว่าแม่เราเฮ็ดไดก็บ่เอาบ่นั่นน่ะเฮาก็ต้องปรึกษากับเพิ่นอีกทีว่าสิเอางดต่อกงบ้านทงหยังเพิ่นน่ะนะนอยว่าไดแล้วแล้ว ทางทีมงานเ่ากะถา้าทานไดที่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่อนอยากนึ่งเมื่อช่วยกับไปปรึกษาเพื่อนอีกที่นึง <Man. S 2> ว่าจะเอาไปได้ขน <Man. S 2> านะ man, man, man. มันต้องอยู่ในขั้นในตอนกันเท่าไหร่ว่าวลายกับโได้เนาะบ่ได้เขาต้องเฮ็นไปตามขั้นตอนเถอละน้อยเธอละน่อยพี่น้องเลยเป็นขั้นบันไดอนองแผ่นเลยเนาะแม่อึ้งเลย<ๆ>อนองแผ่นอึ้งเลยคอยเห็นข่าวว่าได้มีการปลูกมัดจับราไว้อยู่พูนนี่จใจคอกับโบดีบันไดแหละพี่น้องเนะาะจ้าอู้ คือว่าอะไรพอท้องแพ้เลยมันบ่บนที่ว่าเหตุให้ตุนตตแล้วนีบ่นผัวแล้วนะหนีบ้านแล้วอยากหักกันดีๆเรา่ห็เราเห็นเลยสีไปทั้งไหนเนาะฮั่นไปน้ำกันออนตอนน้อน่ะย่งคือเพราะใครยุบเนาะผัวห่ามเงี้ยจุงแมนอันนี้ไปผู้ดียวา่างคนต่างไปดีเข่าจะกินยูไซน้ำจะกินอยูไซ,ซล่ะน้ำน้ำโบยากด้องเหมือนยามนี่นเนาะแ,นแต่เข่ามันที่น้ำนี่ว่าเห็นจะกินตามห้องตามยังก็ได เมัน,นายามผลนี่โดยงามแนงมันคุกอยุกน้องพี่น้องเงินยึ้งบ่จะนะยึ้งอยู่จริงจรงไหนเมื่อวานนี่ก็ได้ยินแม่ยาเพิ่นเว้าว่าไปเอาของข้าเจ้าเรื่ในความหมมีในความหิวโหยพี่น้องไปเอาของข้าเจ้าแหละวันนี้ข้าเจ้าไล่ไล่แหต่ไม่เงินอันนี้น้ำแน่วะสัน ทำลายแบบอันนี้กันเล็กน้อยว่าือนฉันเนาะบ่าวลีผูกระอดบ่ได้ปูผืนอดบ่ได้นั่นแหละพี่น้องเไยเนาะแบบใดเขาตีเล็กน้อยนะแมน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 เก่าเห็นแล้วก็สงสารเราพี่น้องเไยสงสารเราอยู่สบายนี่ก็ได้แบบได้กะตีเล็กน้อยส่วนว่าชี่ไห่เราเมื่อเฮือนเมื่อยังกะมันเป็นไปบ่ได้พี่น้องเนาะชีไห่เราเมื่อซอยอยู่เฮือนอยู่ยังก็ได้ไคนี่ยพี่น้องบอกใคนี่ะ จอยจอยพี oy, oh. okay. Okay. Hey. Like ่น้องจอยนะนี่ฮะอ๋อข่อยฮักเห็นบ่จอยเด้ถือว่าต้องสรุปได้เนาะเพราะนั้นเตรียมสรุปคลิปเลยได้พอน้องแพทเด้น้อยเอ้าเนาะพี่น้องเอ้ยก็สรุปได้เลยว่ามื้อนี้นี่เฮาก็สิได้ออกไปตามหาาใบอีกคือเก่าลเนินแบบว่าเฮาสิซอยจังได๋คือเก่าั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแนวใดก็ได้เฮาสิเฮ็ดให้ดีที่สุดพี่น้องเนาะ เอาโอเคพี่น้องถ้าผิดพลาดประการใดพอน้องแพร์ก็ต้อ,ตองกราบขอโทษขอขอภัยเด้อพี่น้องว่าบูมนอนุ่นหูก็ต้องขอโทษขอขอภัยพ่อแม่พี่นอ้ Ex G, อ,งองเอฟซีมัตสุกขอบคุณเด้อพี่น้องและก็ขอบุณขอบคุณที่ทุกกำลังใจที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจพี่น,อนอ้องเนาะพอนแพร์เพราะเป็นโค้ช